เมืองหลวงเหรอ
เมืองหลวง
เมืองหลวงของรัฐฟลอริดา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หา
นะ
วันนี้พวกเราก็เดินทางมา
Oh, the church.
ทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ประมาณต้องเช้าเดี๋ยววันนี้เราออกแต่เช้าเลยนะโต้
ครับ
ก็10 โมง
เออ
ครับ
10 โมงแล้วก็มาถึง <laughs> แอตแลนตาใช่ไหม มาถึงแอตแลนตาแล้วก็เที่ยวในเมืองแอตแลนตานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาถึงเราก็มาทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารเกาหล
เขาไม่เรียกว่าเที่ยว
ี
เขาเรียกว่าเดินชม
เดินชมนะคะ
อย่าไปเที่ยว
ก็มีคลิปหลายอย่างหลายคลิปนะคะ เกี่ยวกับแอตแลนตาที่แม่ก็ต้อยได้นั่นแหละได้ ถ่ายไว้ให้ก็ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามชมนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางข้ามจอร์เจียมา
Continue straight, then use the right four lanes to continue onto Thomasville Road toward downtown.
จนถึง เข้ามาในรัฐฟลอริดาแล้วนะคะ ทั้งวันเลยเวลานี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วนะคะ แต่แสงแดดยังส่องสว่างอยู่ ทุ่มกว่าแล้ว ทุ่มครึ่ง ทุ่ม 40 นาทีแล้ว เมืองนี้คือเมืองอะไรนะแหวว
ทาลาเฮซี่
ทาลาเฮซี่เป็นเมือง
หลวงของฟลอริดา
ฉันลาเฮซี่
หลวงของเมืองฟลอริของรัฐฟลอริดานะคะ
The other side of that.
เนี่ยค่ะ ก็จะมาเยี่ยมหลาน
อืม
เยี่ยมหลาน อันนี้เข้ามาถึงแล้วตรงนี้
หลานมาเรียนแพทย์อยู่นี่ว่าไปแล้ว
เยี่ยม
หลานบีมเขามาเรียนแพทย์อยู่นี่ มหาวิทยาลัยที่นี่นะคะ ก็จะมาแวะเยี่ยมหลานสักหน่อยหนึ่งเป็นกำลังใจ
เอาเยี่ยมหน่อยเดียวเองเหรอ
ก็หน่อยเดียวเดี๋ยวก็เราก็จะคืนนี้นกขมิ้นเหลืองอ่อนแล้วก็คงน่าจะไป ถึงเดโทนาเลยนะคะ ไปถึงบ้านเลย นะคะหลังจากที่
ขับซอดแจ้งเลย
ไม่น่าจะถึงสอดแจ้งเท่าไหร่มั้งคะ
ถ้าจะซอดแจ้งนะไม่แน่นะ
<laughs> ก็จะรายงานผลการเดินทางให้ เพื่อนๆ
แสดงว่าโต้ขับมาหาเขาบ่อยสิ
พี่ๆน้องๆได้รับ
อะไรฮะ
รถ
ฟังว่าวันนี้เราเดินทางไปไหนกันมั่งนะคะตอนนี้กำลังติดไฟแดงอยู่
ก็มาบ่อยอยู่
เจมี่มาเยี่ยมมานอนกับหลานเป็น
ตอนนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเข้าไป
คอนโดสำหรับพักก็
ภายในตัวเมืองนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเดโทนา
แน่เมืองหลวงของรัฐ
ฟลอริดา
เมืองหลวงของรัฐ
ฟลอริดา
ฟลอริดา
Use the right four lanes to continue onto
ฟลอริดา
เออเนี่ย
Thomasville Road toward
ฟลอริดาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมเมืองกัน
เนี่ยเนี่ย
In 4.1 miles, turn right onto East
อย่าไปหัวเราะเยาะคนอื่น
วันนั้นเขาก็
7th Avenue.
หัวเราะก็ไม่ได้
ง้อของเขานะที่บอกว่า
อืม
แต่มันบอกรกมาก
เดี๋ยวเราดูเข้าไปเลยก็แล้วกันนะคะ
แม่ไม่ต้องขึ้นไปมันรกมาก
เนี่ยเพราะว่าเมืองหลวงแห่งนี้ เห็นน้องเขาบอกว่าเขาจะเน้นเรื่องมหาวิทยาลัยและที่ทำการ จะดูสงบเงียบนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นเรื่อง การศึกษาแล้วก็ การบริหารบ้านเมือง
ของรัฐฟลอริดา
ของรัฐฟลอริดา
ถ้าถูกหวยของฟลอริดาก็ต้องมาขึ้นเงินที่นี่นะ
ถ้าถูกหวยเกิน
ถ้าเกินเท่าไหร่นะคุณแม่
เป็นล้านอ่ะ
ถ้าเกินล้านเหรียญต้องมาขึ้นที่นี่นะ
ก็ต้องมาขึ้นเงินที่นี่นะ
โอ้โห
เป็นล้านเหรียญต้องมาที่นี่
คะ เราคิดว่าอนาคตน้องสาวเราจะต้องมารับเงินล้านที่นี่ด้วยนะคะ
โอ้
ขอให้น้องสาวได้รับเงินล้าน
สาธุมายังพันเต
ขอสัก100 ล้านได้ไหม
เสร็จแล้วหลานโตโต้เขาจะได้ส่วนแบ่งไปมากมายนะคะ ขอให้ได้เข้ามา รับเงิน รางวัลสูงๆเลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ ดอกไม้เขาสวยงามมาก นครหลวงของเขานะคะ
สะอาดสะอ้าน
คือถ้ามองจากแมปนะมันจะอยู่กลางป่าเลยนะฮะ
อืม
โอ้โห
ไม่คิดเลยแต่ว่าเมือง
เพราะว่า อเมริกาเขาจะนิยม
ไอจะมาเรียนมั่ง
อนุรักษ์
ต้นไม้เห็นไหม
เรื่องต้นไม้ตางๆธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวให้เจ้าแหววมาเรียน่มั่ง
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นถึงมหาลัยเขาอย่างลูกหรืออะไร
ใกล้แล้วฮะอีกประมาณ
ไอเรียนได้นะแบบว่า
ส่วนการ น่าจะเป็นสถานทำงานของเขานะคะ เนี่ยค่ะว่าวอชิงตันเป็นป่าแล้วที่นี่เป็นป่ามากกว่านะคะ
โลกมันก็สอบได้แต่มันไม่เอามันไม่ชอบมันไม่ชอบเรียน
เนี่ยค่ะ
วอชิงตันเป็นป่า
เขาก็จะมีต้นไม้
เออ
โอ้
แล้ว
เรียนสถาปัตย์
แต่นี่เขาเป็น
จุดสำคัญของฟลอริดาก็คือต้นไม้มีหนวดเนี่ยค่ะ เขาจะมีหนวดฤาษีเต็มไปหมดนะคะ
โอ้โหเต็มไปหมดจริงๆนะ
ตามต้นไม้ เท่าที่แม่กระต้อยดูแม่กระต้อยก็เลยคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญและสัญลักษณ์สำหรับตัวแม่กระต้อยเองในส่วนตัวนะคะว่าเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของเราเลย
ไอกับน้องสาวเนี่ยมีสิทธิ์น้องสาวก็โคตรเก่ง
เพราะเราก็เกิดมาเราก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะคะ เรามาเห็นตั้งแต่ต้นไม้กี่ปีนะแหวว 2,000 ปีเหรอ
อือฮึ
ที่เราไปดูกันน่ะ
ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่เป็นกี่พัน
คลิปแรกๆที่แม่กระต้อยมา
5,000 นู่นละมั้ง
แต่ไอเนี่ย ถ้ามาเรียนเนี่ยนะ แม่มันคงมาอยู่ด้วย
<laughs>
หรือไม่ก็ยายเขามาอยู่
แล้วสังเกตดูเสาไฟของเขานะคะ
ไม่ปล่อยหรอก
เท่าที่แม่กระต้อยสังเกตดูนี่น่าจะเป็นไม้
ก็เหมือนไอ้แบบที่ว่าวลูกใช่ อันเดียวกัน เพราะว่าตอนในฝนไปเรียนเฉพาะทางที่
เป็นไม้สนหรือไม้อะไรนะคะที่
เหนือนะ
ขนาดพอเหมาะคัดเลือกแล้วนะมันเป็นเสาไฟนะคะ
บินไปบินมาบินอยู่นั่นแหละ จนไปซื้อคอนโดที่โน่น
จะเป็นปูนอยู่เป็นบางเสานะคะ แต่ ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะเหมือนไม้เท่าที่ดูนะคะ
ไอ้ติ๋วไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าพ่อ
แต่เขาจะใช้ขนาดดีขนาดพอเหมาะเนี่ยค่ะ ต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหนวดเป็นหนวดฤาษีนะคะ
อืมมันไม่น่าจะเป็นต้นไม้
ต้นนี่มีหนวดฤาษีขึ้นเต็มเลยค่ะ
เนี่ยสวยมากเลย
นี่เป็นหนวดฤาษีขึ้นเต็มเลยค่ะ
เนอร์เซอรี่
เนี่ยค่ะ ขาวๆนี่ค่ะ
มันไม่ได้ขึ้นเฉพาะต้นโอ๊กนี่
นี่ค่ะ ก็จะเป็นหนวดฤาษีขึ้นเต็ม
ขึ้นทุกต้นนะ
เออเป็น
เลย
ต้นไม้ทุกต้นเขามา
มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของ คือไปเห็นที่เมืองเดโทนาแล้วที่ฟลอริดาตรงนี้ตรงเมืองหลวงเขานี่ก็เยอะค่ะ คือเป็นเกือบทุกต้นเลย
เฮ้ยแต่ที่เดโทนาเป็นต้นหนึ่งแล้วล่ะ
ที่บ้านน้องก็เห็นมีต้นหนึ่งแล้วใช่ไหม
มีอยู่หนวดหนึ่งสองหนวด
แม้ถ้าหลายหนวดขึ้นไปนะ น้องก็จะถูกรางวัลใหญ่นะคะ เราจะมารับเงินที่นี่นะคะ เราต้องรักษาหนวดฤาษีที่บ้านไว้ให้ดี <laughs> นะนี่เห็นไหมคะนี่เขาขึ้นหลายหลายต้นเลย
นี่ chawala พยากรณ์นะเนี่ย
ทำความดีมันต้องได้ดี เนี่ย คนเรามันก็ไม่มีอะไรนะคะทำความดีก็ได้ดีมันก็แค่นั้นเอง ดอกไม้ก็สวยงาม
นี่บ้านเหล่านี้ใครทำขายเนี่ย
ก็มีบริษัท
ราชการเหรอ
บริษัทนะ
เนี่ยค่ะ คือตัวเมืองหลวงค่ะ
นั่นแหละ
เขาไม่มีตึกสูงๆแบบแอตแลนตาเลยเหรอลูก
เออมันก็มีฮะแต่ไม่สูงมาก
โอ้ นี่หนวดฤาษีเต็มเลย
เพราะส่วนใหญ่มันจะไปโฟกัสแถวเมืองฟลอริดาถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆก็ออร์แลนโด
อ๋อ
ไมอามี่พวกเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อก็ของฟลอริดาเหมือนกัน
มันดังแต่ออร์แลนโดไอ้
ก็มันเหมือนกับ
ตอนแรกยังนึกว่าไมอามี่เป็นเมืองหลวง
จ้ะ เหมือนมันไม่มี
มันที่ไมอามี่มันมีไมอามี่ฟอลคอนนะ
มันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเหมือนกับ
ไม่ใช่เปล่า
นิวยอร์ก
อะไรฮะ
ไมอามี่ฟอลคอนน่ะ
อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่
มันก็จะเหมือนกับ
ที่อเมริกันฟุตบอลน่ะ
นิวยอร์กกับวอชิงตันน่ะ
อเมริกันฟุตบอลไมอามี่ดอลฟิน
เออไมอามี่ดอลฟิน
แล้วจุดสำคัญคือวอชิงตันใช่ไหม
จาก
แล้วนิวยอร์กก็จะมีแบบธุรกิจอะนะ
ฮะ
จากนกอินทรีเป็นปลาโลมาเลย
เนี่ยค่ะ คือเมืองหลวงของฟลอริดา เมืองอะไรนะลืมแล้ว
ทาราเฮซี่
เนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเมืองเนี้ย
ทาราเฮซี่
ทาราเฮซี่นะคะ
แฮสซี่
คือถ้าผมถูกหวยสัก100 ล้านผมก็ต้องมาที่นี่
ใช่ นี่แหละ เราได้มาดูพื้นที่แล้วน้องต้องมารับ หลานก็ต้องมารับนะคะ
มีบ้านแถวแถวป่าเนี่ยคงจะมีความสุขเนาะ
ครับ
เนี่ยค่ะ มันจะมีหนวดฤาษี
ฮะ
ลุงอดคิดถึงบ้านโนนไม่ได้หรอก
บ้านไหนอ่ะ
บ้านหนองแวงอะ
ลุง
เออ
ถ้าคุณลุงจะให้มีความสุขคุณลุงต้องมีกิ๊กมาด้วยคนหนึ่ง
อ่า
เออ
ผู้บ่าวเฒ่าและกับสาววัยทีน
เดี๋ยวไล่ไม่ถูกหรอก
ผู้บ่าวสาวผู้บ่าวเฒ่า เดี๋ยวจะเปิดเพลงนี้ให้ฟัง
ถึงแล้ว
ผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีนน่ะ
เห็นเพื่อนเกษตรมันบอกมันป่าไม้มันไปทุกจังหวัดมันมีทุกจังหวัด
At the next light, turn left.
อ้าวถึงแล้วนะคะเนี่ยใกล้ๆแล้วใกล้ๆถึงที่พักของหลานแล้วนะคะ นี่เลยกับมหาวิทยาลัยนะคะเนี่ย
เรามีความคิดว่าคาดว่า
อนุรักษ์ได้ดีมากเลยนะคะ
พอถึงหน้าฝนเนี่ย
โอ้เข้า
ต้องมีไฟดับแน่
เข้ามาเป็นป่าเลยนะ อยู่กลางป่าเลย
ป่า
นักศึกษาที่นี่ไปเที่ยวไหนไม่ได้
ๆโอ้เขามีความสุขนะอย่างเงี้ย
มีแต่ความสงบเงียบตั้งใจกันเรียนกันนะคะ
Turn left onto East Tharp Street.
หอมตั้งใจเรียนอยู่แล้วไปไหน
มหาวิทยาลัยเขาต้องสอนหลายอย่างอยู่นะ หลายคณะเลยเนาะแหวว
อันนี้เฉพาะวิทยาศาสตร์กับแพทย์นะ
At the next light, turn left.
ไม่มีหลายคณะป้าตุ้ย
นี่ค่ะนี่บ้านข้างทาง
มี เป็นมหาลัยใหญ่
นะคะ
มีหลายคณะ
บ้านข้างทางเขาก็อยู่แบบสงบอยู่กับป่า
โหใหญ่มากเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะ
เมืองเขาใหญ่นะฮะแต่เขากระจายกระจาย
เมืองใหญ่แต่เขากระจายแล้วมีระบบระเบียบ
Turn left onto North Monroe Street.
นะคะ นี่เลย
อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ทางเข้าหมานึกว่ามหาลัยใหญ่ขนาดนี้
ไม่ค่ะ
ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงใกล้แล้ว
นี่ ค่ะ นี่ค่ะในเมืองหลวงของรัฐ
ใหญ่ก็เพราะว่า
ฟลอริดาค่ะ
โอ้ pharmacy นี่เจ๊งเหรอ
เมืองทาราเฮซี่
ร้านขายยา
ซี่แฮสซี่
ทาลาแฮซี
ทะเลฮัส
ทาราเฮซี่
ความสงบเงียบความเจริญอลังการก็เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งอยู่ในความสงบเงียบแล้วก็อยู่สถานที่ราชการ เฉพาะสถานที่ราชการ แล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะ
Then at the next one, turn right.
มันมีคนผิวดำด้วยเนี่ย
ก็มีอยู่
At the light, turn right onto East 7th Avenue.
มันก็จะไม่มีความวุ่นวายค่ะ สบายสบาย
ถึงแล้วครับ
นี่เลย
ถึงแล้วครับ
วันเว
นี่พาเราเข้าไปในมหาลัย
อยู่เข้าไปในมหาวิทยาลัยนะคะ นี่ค่ะ
Go past this light.
มหาวิทยาลัยเขานะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้มีหนวด
เป็น dorm ของ
นี่เลยค่ะ
คนมหาลัยนะฮะ
เป็นมหา
อันนี้ในเขตมหาลัย
ที่พักของ
แคมปัส
แคมปัส
นี่ค่ะ ที่พักของเจ้าหน้าที่
นักเรียนนะ
ที่พักของเจ้าหน้าที่และของนักเรียนด้วยแล้วแหวว
นักเรียนฮะมีเป็นบ้าน
นี่ค่ะบ้านเขาน่ารักนะคะ นี่ บ้านพักนักศึกษานะคะ นี่ค่ะ นี่มีไฟแดงด้วยนะ ไม่ใช่เล็กเลยนะ
คอนโดเป็นห้องเป็น
มีไฟแดงด้วย
ต้นไม้
กว้าง
ห้องเป็นคอนโดเจมี่ยังเคยมานอน
ร่มรื่นนะคะร่มรื่น
เป็นบ้านห้องส่วนตัว
ร่มรื่น
เออก็เป็นน่าจะ
นี่ค่ะ ต้นไม้เขาอุดมสมบูรณ์นะคะ
แต่ที่จะลืมไม่ได้
มีอายุยืนยาว
Turn right onto West Tennessee Street.
น่าจะเป็นบ้านพักพนักงานเหมือนมหากำแพงแสนน่ะ บ้านพักบุคลากรของมหาลัย
นี่ค่ะ ก็จะมีที่พักของ
นักศึกษา
ชาวนักศึกษามั่งอาจารย์มั่งเจ้าหน้าที่บ้างนะคะ อยู่ที่นี้ นี่ค่ะ จัดไว้อย่างมีระบบ การมีระบบนี้สำคัญนะ นี่ค่ะนักศึกษาก็เดินอยู่แถวนี้ ความงามก็มีดอกไม้ ตรงนี้มีสุสานอยู่ด้วยนี่ เนาะ
ปกติมันจะมีครบนะมันจะมีโรง
สุสานอยู่ด้วย
มีอะไรด้วย
มีโบสถ์
ค่ะ
ถ้ามีสุสานก็ต้องมีโบสถ์
กว้างใหญ่นะคะ นี่คือพื้นที่ในมหาลัยเนาะ มหาวิทยาลัยอะไรนะแวว
Florida State College
อ๋อ Florida State
College
College อ๋อ มหาวิทยาลัยที่ฟลอริดา
อ๋อ
State College
University
ไม่ใช่ อะไรนะ Florida State University
อืมค่ะ
มหาวิทยาลัยฟลอริดา
อ่ะแววโทรหาแวว
University
จ้าพอพูดนี่มันก็เข้าไปแล้ว คนฟังก็ได้ยินแล้ว
The one that got the fountain, you remember?
นี่ค่ะ นี่คือมหาวิทยาลัย โอ้เขารักษาสภาพได้ดีมากนะตุ๋ยนะ เกษตรเขาก็คือความฝันก็อยากจะเป็นอย่างนี้มั้งแต่ตึก โอ้โห ต้นไม้ต้นนี้นะ หนวดเต็มเลย
Then at the next one,
หนวดในต้นไม้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ
turn right.
แม่ก็ต้อยคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
The administration building or what the heck was that?
I don't know.
นี่ชมชมไปนะคะ เนี่ยต้นไม้เขาเนี่ย นี่ต้นใหญ่ๆมีหนวดเต็มเลย นี่ค่ะ ใกล้ๆหน่อยมีไหมนี่อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวมืดแล้ว เดี๋ยวก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนี่ค่ะ
In half a mile, turn left onto North Copeland Street.
เริ่มเข้ามาในเมืองนะคะ
Florida State University
นี่เลยค่ะ
Tennessee Street. Let me stop this.
ถ่ายรูป
Oh, not yet, not yet, yet. I need to get to the
But this is the university anyway.
นี่ค่ะ ถนนหนทางเขา
Go past this light.
สไตล์เขาคือ
Then at the next one,
มีหลายเลนเลยนะคะ
turn left.
อ๋อนี่ไงฮะป้าย University มันฝั่งนี้
จอดถ่ายป้ายก่อนนี่ไง เนี่ยซ้ายมือเนี่ย
Florida State University.
เออไปมหาลัย
At the light, turn left onto North Copeland Street. Then turn right onto West Call Street.
นี่เลยค่ะ
Left and turn right.
เขาจะมีสูงสูงต่ำต่ำนะคะ พื้นที่ไม่ราบเรียบเหมือนที่เมืองเรา
ครับ อันนี้ก็เป็น
ประเทศไทย
ถึงแล้วมหาลัย
ส่วนมากพื้นที่ก็จะสูงสูงต่ำต่ำนะคะ
That's why
ทางหน้า
That's what we were.
In a quarter mile, the destination is on your right.
Sure. ตามทางมาก็เหมือนกันค่ะ
FSU.
สูงต่ำสูงต่ำเรื่อย
Wall Street where Pete told us to go. Remember?
Yeah, that's where his
Dorm is at. The school is at.
Yeah. Right, go around. อันนี้ข้างในในมหาลัยเนี่ย
Take this off.
ฮะ
Turn it off now.
Yeah, turn it off.
อันนี้เขาก็จะมีเนี่ย มี coffee
มีร้านมีอะไรเต็มเลยในนี้นะใช่ตึกมหาลัยเนี่ยนะพวกนี้ก็
เป็นเมือง
อันนี้ไง เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนไว้ไง
อ่า
เดี๋ยวเข้าไปจอด
This is the building here. Oh, this is the Capitol?
Yeah, right here, right in front.
Yeah, this is the one you're talking about.
ตึกของมหาลัยอันนี้ก็
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
มีที่จอดรถอยู่
You can park here.
Yep.
ตรงนี้ก็เข้ามาถึง มหาวิทยาลัยแล้วนะคะ มาถึงที่จอดรถแล้ว
โอเค
เอา
ข้างหลังลงเปล่า
ไม่ลงมั้ง
เดี๋ยวขออนุญาตลงรถก่อนนะคะ
ลงแล้วก็ลงได้
Yeah, the lights on.
ไม่รู้แบตจะไปได้แค่ไหน แต่ก็ต้องถ่ายไปก่อนเออเดี๋ยวขอลงมาก่อนมาถ่ายต่ออีกนิดนึงนะคะ เห็นตามหาวิทยาลัยแล้วอึบอึบอึบนี่
เดี๋ยวป้าเดินไปนู่นเลยนะฮะ เข้าตึกข้างหน้า
จ้า นี่เลยนะคะ นี่คือน่าจะเป็นตามหาวิทยาลัยนะ ตรงนี้ป้าเห็น นี่ไงจุดที่ จุดต้อนรับ จุดต้อนรับสู่มหาลัยนะคะ นี่ค่ะ ต้องถ่ายไว้ก่อนกลัวแบตหมด ต้องถ่ายไว้ก่อนกลัวแบตหมดไปเราก็จะเดินทางมาตึกใหญ่นะคะ แล้วบีมจะมาตอนไหนอะ
ว่าเดี๋ยวเราไปหามันที่หอพัก
ไปเยี่ยมที่หอพักก็พอนะ จะได้ไม่ต้องช้า นี่เขา welcome แล้วนะคะ
เอารถเลี้ยวรถเลี้ยว
ยินดีต้อนรับมา รถเข้ามาแล้ว นี่ นี่ หนวดฤาษีนี่เริ่มมาแล้ว มานี่มาแล้ว นี่ต้นนี้นะคะ นี่หนวดฤาษีเต็มไปหมดเลยค่ะ หนวดฤาษีเต็มไปหมด เราจะเดินทางเข้ามาในมหาวิทยาลัยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีหนวดฤาษีเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่ต้นไม้ แสดงถึงความชุ่มชื่นหรืออะไรบางอย่าง ทางวิทยาศาสตร์นะคะ เดินทางเข้ามาถึงมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ตึกใหญ่ ตึกใหญ่ด้านหน้า นี่นะคะ ตึกใหญ่ของมหาลัย ก็จะมี ตรงข้างหน้าตึกนะคะ น้ำพุสวยงาม มีน้ำพุสวยงาม นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างหน้าเขาจะเขียนจารึกไว้ The Florida State University นะคะ อันนี้ เราก็มาเยี่ยมเยียนหลานซึ่งศึกษาอยู่ที่นี่นะคะ ขณะนี้เราก็จะขอลงคลิปแค่นี้ เสร็จแล้วก็จะถ่ายใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ